ฉับฉับ สวัสดีครับวันนี้พบกับผมโคตรนายโคตรนายนะครับหรือว่าสิบหมื่นนะวันนี้ครับผมจะมาทำคลิปที่แบบว่ามันก็สนุกตอนทำแต่มันลำบากตอนลงคลิปคลิปลงไปผมน่าจะโดนคนด่าเละแน่นอนเพราะว่าในคลิปยี่สิบสี่ชั่วโมงปวดร้าง
เออ คุณทำอะไรผมไว้
พี่เอ็มอ่ะแกลืมเสื้อยี่สิบสี่ชั่วโมงไป
อ่า
แล้วก็ไม่มีปากกาเขียนเสื้อยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนก่อนๆมา เลยผมมีกรรไกรแล้วก็ถามพี่เอ็มว่าพี่เอ็มอยากตัดผมใหม่ไหมพี่เอ็มก็บอกว่าอยากตัดนายผมก็จัดการให้
เออ
ผมเป็นคนตัดคนแรกเลยตัดหน้านี้เลยนี่นี่ทั้งหน้าพี่เอ็มเลย ฉับฉับตอนนั้นสนุกหัวเราะกันกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเลยแต่พอมาคิดอีกคืนหนึ่ง เพิ่งกลับมา
ไม่ คือตอนแรกอะไม่รู้ว่าพี่เอ็มมาโดนตัดมา
อ่า
แล้วพี่เมื่อกี้ที่พี่เอ็มจับจับอะเนี่ยดูดิน่าสงสารมาก
คือผมถือกรรไกรผมก็ต้องตัดคนแรกแล้วผมตัดทั้งหน้ากลับมาเมื่อเช้านี้คิดดูดีว่าถ้าเกิดคลิปนี้ลงไปกูโดนทัวร์ลงแน่นอน เลยวันนี้เป็นการถ่ายโทษผมจะพาพี่ไปตัดร้านตัดได้ตัดผมร้านอะไรร้านอะไร
อ่าโอเค
ชื่อร้านว่านายแฮร์คัทค่ะ อยู่ที่พัฒนาการ
อ่า อ่า
ใกล้ๆใกล้ๆ
ก็ใกล้ๆแถวออฟฟิศผมเนี่ยผมก็จะได้พาพี่เอ็มไปตัดแล้วก็จะถามช่างว่าทรงนี้มันแก้อะไรได้บ้าง
เออ
ช่างเก่งจริงต้องแก้ได้
อ่ะแล้ว
อย่าให้ผมโดนด่า
แล้วถ้าช่างบอกว่าอุ้ยถ้าตัดมาอย่างนี้เราต้อง skinhead อย่างเดียวพี่เอ็มทำไง
พี่จะถามช่างก่อนว่าไอ้จุดไหนมัน skinhead เอาจริงนะนายหรือว่าคนอื่นตัดอะยังโอเคอยู่
อ่าอ่า
มันมีคนหนึ่งไอ้เพียวไอ้เพียวไอ้เด็กเฮียไอ้เพียวมันมัดอย่างนี้เลยผมมันรวบพี่แบบรวบเสร็จปุ๊บแม่งม้วน
ไอ้เดียว เออ เอางี้เอางี้แก้แค้นแทนบีเอ็มถ้าเกิดคลิปนี้ถึงสามหมื่นไลค์ผมจะโกนหัวไอ้เพียวโอ้เอาให้มันตัดเพื่อนไปเลยพี่เอ็มล็อกผมโกนแม่งเลยผมเป็นคนทำจริงอยู่แล้วอ่ะพี่เอ็มเดี๋ยวไปกัน
แต่พี่เพิ่มอีกอย่างหนึงได้ไหมไหนๆมึงก็ทำอะไรนายพี่ขอโอ้ผมมึงหน่อย
จริงเหรอ
เอาสีอะไรอ่ะ
ให้นายเลือกดีกว่าอ่ะนายอยากได้สีอะไร
ร้านก็ทำดีไหม
ร้านทำดี
ร้านก็โกงผมด้วยใช่ไหม
ร้านเขากกผมตัดผมผู้ชายแบบเท่ๆ
ไปอย่าไปดูในร้านดีกว่าครับป่ะ ตอนนี้ครับผมถึง จี พี เอส ที่จูนส่งมาเรียบร้อยแล้ว
จี พี เอส
นี่อันนี้ฝั่งนี้ร้านวาดรูป ผมยังไม่เห็นร้านตัดผมเลยจูนร้านอยู่ไหนคือร้านลึกลับมาก นี่ทางเข้าร้านอ่ะ อันนี้นะบอกก่อนนะถ้าเกิดผมไม่รู้จักผมก็ไม่ไม่กล้าเข้ามาตัด
อันนี้เป็นร้านดอกไม้ด้วย
โอ้แล้วเป็นร้านดอกไม้ใช่ไหมวันวาเลนไทน์ขายดีไหมครับโอ้ไม่บอกผมนั่นผมเหมาหมดร้านเลยเนี่ยผมเจอใครก็แจกให้หมดเลยตอนเนี้ย อันนี้หนึ่งห้องใช่ไหมอันนี้คือห้องตัดผมไหม อ๋อเขามีห้องแยกเท่นะ แต่เราตัดชั้นพิเศษชั้นล่างนี่เราไม่ตัดเราตัดชั้นบนโจรเข้ามาตัดได้ไงวะ
นั่นเดี๋ยวจูรู้ได้ไงว่าอยู่ตรงนี้
เออ
ก็ search ว่าร้านตัดผมใกล้ๆใกล้ๆที่ทำงานก็คือพัฒนาการซึ่งมันก็จะขึ้นที่นี่
อ๋อ ตอนนี้เข้ามาในร้านแล้วสุดยอดมากพี่แต่ผมอยากถามอย่างเดียวเลยไม่มีป้าย
มีเราไม่มองเองโอ้โห
อ๋อ ต้นไม้บังวันนี้นะผมมีเคสพิเศษมาให้ทำถ้าเกิดพี่ตัดแล้วออกมาหล่อนะคนตัดเพียบแน่นอนนี่พี่เอ็มนี่นี่นี่ดูดูหัวดูหัว
อ่ะพี่เอาให้พี่ดูก่อน
ดูหัวก่อน
ได้เลยครับโอ้ยหัวดีมากเลยนะเนี่ยอันเนี้ย
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่ครับโอเคโอเค
ไม่ใช่ดินี่หัวนี้คือพวกผมไปเล่นพี่เลนมาตัดผมมันเอง
สวัสดีครับ ครับ อ๋อที่มันเป็นสีดำๆป่ะพี่เลน
อ่า
ครับอันนั้นขี้เลน
โอเคได้ครับ
คือนี่ตัดซอยเองดูดีนะดูดีนะพี่เพื่อเผื่อไม่ต้องตัดเลย
ดูดีครับ
อันนี้เราเปิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหอันนี้แก้หรือว่าอะไรเนี่ย
ให้มาตัดใหม่
โอเค
ให้ให้พี่ออกทรงให้เลยพี่จะตัดเลยแต่ห้าม
ได้
skinhead
ไม่เอา skinhead
โอเคเดี๋ยวพี่เอ็มตัดคนแรกเลย
จ้าบเลยถูกใจได้
เอาได้พี่เอาเลยโอเคเดี๋ยวจัดการพี่เอ็มก่อนเลย
โอเคครับ ได้
นี่ดูนี่ดูเปิดได้ไหมพี่เปิดได้ไหม
เปิดไม่ได้ครับเปิดเปิดจะไม่สวยดูได้
เอาอย่าเปิดเช้าสาวนะ
อ่า
สวัสดีครับ
มอปลายมอปลายเอ้ยมอปลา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 ย
วู้ฮู้ วู้ฮู้ มปลายโอ้โรงเรียนมปลายนะโอเคเดี๋ยวเราไป ที่จริงน่าจะเป็นวิไลนะเออถ้าเกิดเป็นวิไลนี่ผมมาตัดทุกวันเลยน่ะนี่สาวเดินผ่านทุกวันเลยดูโอเคเดี๋ยวเราดูพี่เอ็มตัดว่าจะออกมาเป็นทรงแบบไหนครับ พี่ อันนี้คือเครื่องดื่มนี้ให้ลูกค้ากินฟรีหรือเสียตังค์พี่ ร้านนี้มานะกูว่าไม่ได้แค่ตัดผมอะนั่งยาวเลยตอนนี้ <laughs> เป็นผมอะผมเปลี่ยนผมไม่ตัดผมหรอกพี่ ทำตึกเดียวเลยเปิดเที่ยวเลยใช่วิวดีมาก
เอาจริงๆนะ
ผมเปิดข้างไหมเปิดสูงเลย
คือพี่ยังมีแผนที่จะตัดผมอยู่แล้วเว้ยวันนั้นคือแม่งเป็นวันแบบผีเข้าผีออก
คืออยากรู้ว่าไปโดนอะไรมาเนี่ยครับ
คือผมอะแค่ลืมเสื้อ
อ่าฮะ
อ่ามันก็เลยตัดเลย
อ่าเรียบร้อย
ใช่ อ่าแต่พี่เขาบอกว่าอันนี้ไม่ skinhead นะเดี๋ยวมารอดูกัน
จ้าเหมือนเดิม
ประเด็นคือมันมีคนหนึ่งพี่มันรวบแล้วมันก็ม้วนผมคิดว่าน่าจะเข้าลึกอยู่ตรงนั้นนะ
ได้ตรงนี้ได้ พี่ผมจ้างพี่ห้าพันพี่กล้าไปตัดไหมตัดที่ออฟฟิศเลยตัดแค่คนเดียว
ครับผม
แกส่งแก
อ่ะได้
ไม่ต้องตัดยากด้วยแค่โกน skinhead แล้วก็กลับเลย
โอเค
แล้วพี่อย่าเปิดเผยว่าพี่อยู่ไหนนะไอ้คนโดนตัดตามหาพี่แน่นอนเพราะตัดแล้วอะแบตเตอรี่พี่ใช้ใช้ไม่ได้เนี่ย
เพราะ
หัวมันเป็นในไอ้นั่นอะ รังแค ตอนนี้นะครับผมมานั่งรอที่ตัดได้นั่งรอตัดผมเออแล้วเขาก็มีเครื่องดื่มเสิร์ฟให้ด้วยอันนี้ผมกินน้ำเลมอนนะคืออร่อยมากอย่าพี่เอ็มก็ได้กินเลมอนเหมือนกันจูนไหมเนี่ยจูนคือลูกค้าพิเศษที่นี่เลยเขามีอะไรแถมอ่ะ
แบบ ทุกครั้งเวลาที่เรามาตัดผม
อ่า
เราจะได้เครื่องดื่มฟรีหนึ่ง เราสามารถเลือกได้เลยจะเป็นโค้กหรืออะไร
ชากาแฟ
ใช่ชากาแฟได้หมด
อ่า
ก็คือเป็น service ของเขาก็คือดีมาก แล้วก็อยู่ใกล้พัฒนาการ ใกล้ๆออฟฟิศเรา แต่ไม่บอกหรอกนะว่าออฟฟิศเราอยู่ไหนอะ
เนี่ยพี่เอ็มตัดเริ่มสวยแล้วน่ะสุดยอดมากคอยดูนะจูเนียร์พอผมยาวนะเดี๋ยวก็ยื่นกรรไกรให้กูตัดอยากได้ตัดผมฟรีไงอยากตัดผมฟรีไงมาตัดให้กูออกตังค์อย่างเงี้ยใช่เหมือนพี่ชาร์ปละ
แก้เรื่อยๆ
พี่ชาร์ปซื้อกางเกงในไม่ให้ฉีกอ่ะไม่ซื้อมือหนึ่งด้วยซื้อมือสอง
เออ
ขาดง่ายหน่อย
Through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back.
พี่ตอนนี้ถึงตอนแก้แล้ว
ฮะ
ตอนแก้เนี้ยข้างหน้านี่แก้ได้ไหมพี่
แก้ได้
ข้างหน้านี่ได้นะเท่นะข้างหน้าดูดูดูกระจกนะแต่กลางๆนี่หายหมดนะกลางโคตรเท่แก้เท่จริงอ่ะอย่าร้อยเสร็จร้อยเสร็จแล้วรอดู
ข้างหน้าได้ข้างหน้าเท่ ร้อยเสร็จร้อยเสร็จร้อยเสร็จ
โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่พี่เอ็มเป็นไง
สุดยอด
ถือว่าถือว่าได้นะถือว่าแก้ได้นะ
รอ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 อย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า
ทรงผมเท่ใช่
เขาโคตรเก่งอะนะเขาแก้แก้หมดเลย
แต่ไอ้ข้างบนมันแบ่งนี้ไม่ใช่ช่างนะ คือฝีมือพวกผม
ไอเดียว อันนี้ใครอยากมาร้านพี่เขาอันนี้จำง่ายๆเลยซอยเตรียมอุดมพัฒนาการแล้วมองหาป้ายร้านได้เลย
อ่า
ได้
รอดูว่าผมจะโกกสีอะไรดีพี่เอ็ม
ได้
เอาสีอะไรดีเอาสีอะไรผม
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เอาสีไฟใช่ไหมสีไฟเรารอดูผมไปตัดผมร้านไหนทุกครั้งผมต้องถอดเสื้อเพราะว่าเสื้อเรามันจะโดนขนไงเรารักษาเป็นคนรักเสื้อใช่รอดูนะผมจะตัดตรงไหนผมก็น่าจะเหมือนทุกคนเคยเห็นนะเปิดข้างสูง โอเคเลยพี่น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 ี่ดูนี่ดูเห็นไหมนี่ที่นั่งสุดยอดเหยียบเหยียบเหยียบตัดผมอย่างเดียวเล่นกล้ามขาด้วย ถ่ายคลิปอยู่โทรมาไม่รู้เรื่องเวลาเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม แค่นี้แหละตัดผมอยู่เห็นไหมโทรมารู้เรื่องเวลาบ้าง นี่เห็นนะพ่อบ้านใจกล้าเออ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ไงโคตรเท่นะเปิดข้างโคตรสวยนะกันหนวดด้วย อันนี้นะเป็นการโกกผมของผมแบบจริงจัง
การฟอกฟอกสีผมใช่ฟอกใช่ครับ
ครั้งแรก อ่านี้ฟอกกันใช่ไหมพี่อันนี้ฟอกกันนะคือปกติผมอยู่บ้านนอกผมเนี้ย
ฟอกครับ ครับ
ซื้อมาคนคนโกกเลย
อ่า
สามวันเปลี่ยนสี ตอนนี้ก็กัดหัวกับผมครั้งแรกนะใช้เวลากี่นาทีพี่สี่สิบห้านาทีนะครับก็รอดูน่าจะกัดประมาณสองครั้งถึงสามครั้งนะกัดครั้งแรกอาจจะไม่รู้สึกเจ็บเท่าไหร่ตอนนี้ผมไม่รู้สึกเลยนะรอดูครั้งที่สองเขาบอกครั้งที่สองมันจะเจ็บขึ้นครับอ่ะอย่ารอสี่สิบห้านาทีครับ ถึงเวลาล้างหัวแล้ว
กับการฟอกกับการฟอกครั้งแรก
อ่าครั้งแรกนะเดี๋ยวมีครั้งต่อไป
ได้
ครั้งแรกก่อนโอเคครับ
โอเค เดี๋ยวมานี้นะโอเคครับ
สบายหัวดี นอกจากแม่ไม่มีใครเคยสระผมให้พี่เลยนะ จริงๆพี่
จริงเหรอ
ผมไม่ให้ใครยุ่งกับทรงผม
เมียเมียก็ไม่เคยสาให้เหรอ
เมียก็ไม่เคยสระให้ พี่คนแรกเลยเป็นคนที่สองต่อจากแม่ผม
จริงเหรอ
ใช่ โอ้แต่สระมีคนสระให้ก็ดีเหมือนกันนะ
สบายใช่ไหม
ใช่สบายมากเลยพี่ เดี๋ยววันหลังนี้ต้องหาต้องหาคนไปสระให้ที่ห้องแล้ว
เฮ้ย
นี่ครับ ตอนนี้ครับรอบที่สองก็เสร็จเรียบร้อยครับ พี่เขาบอกรอสี่สิบห้านาทีใช่ไหมพี่
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
สี่สิบห้านาทีเหมือนเดิม
รอดูว่าจะออกมาเป็นแบบไหนครับป่ะ ระวังระวังระวัง อืมก็ถือว่าก็ถือว่าเร็วอยู่นะพี่เนาะ
ก็สามสองสามชั่วโมงพอดีสองชั่วโมงนิด
สองสามชั่วโมงได้สองชั่วโมงนี้นิด
ๆโอเค
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ทรงผมโคตรเท่
โอ้โห
ถ้าเกิดใครที่จะสนใจมาตัดผมร้านนี้อยู่ที่ไหนพี่ลองแนะนำให้ดูหน่อย
อยู่ที่ซอยพัฒนาการห้าสิบแปดนะครับหรือซอยโรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการ
อ่า อ่าเข้ามาเจอพี่เขาได้เลย
เข้ามาหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเจอแน่นอนนะครับ
อ่าแต่บอกว่าร้านอาจจะแบบลึกลับนิดหนึ่งทางเข้าแต่เข้ามาได้เลยไม่มีอะไรแน่นอนครับเอ้ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ข้างล่างดีกว่า
ใช่ครับใช่ครับ แต่เข้ามาได้เลยใช่ ได้ฝาก ไอจี
อ่า
ร้านฝากไอ
อ่าได้
จีช่างสองคนไว้ติดตามด้วยนะครับผมมีอะไรทักมาเลย
โอเคครับถ้าเกิดใครสนใจก็ทักหาพี่ก็ได้เลยโอเค
ได้เลย
ถ้าเกิดชอบใจคลิปแบบนี้อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์ผมด้วยไปก่อนครับบ๊ายบาย